บทที่ 3163 หมาชาวเห็นว่าไม่มีอะไรปรากฏขึ้นอีกในซากปรักหักพัง และทันใดนั้นก็พูดอย่างตื่นเต้น พี่เฉินสัตว์ร้ายตัวนั้นถูกคุณฆ่าหรือเปล่า อย่างไรก็ตามหยางเฉินส่ายหัวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ไม่ ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก ถ้าเมื่อกี้ฉันไม่ได้สกัดยาเม็ด ตอนนี้ฉันอาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายคนนั้น หมาชาวดูตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉิน ในสายตาของหมาชาวหยางเฉินคือการดำรงอยู่ที่อยู่ยงคงกระพัน การทำให้หยางเฉินพูดแบบนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความน่าหวาดกลัวของคู่ต่อสู้ ในเวลานี้หยางเฉินไม่ได้ตั้งใจตามหาราชาหมาป่า เขาเชื่อว่าชายผู้นี้จะไม่สามารถหลบหนีได้ ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ใช้ทักษะของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูพลังภายในในร่างกายของเขา ในขณะนี้หยางเฉินก็รู้สึกว่าในตันเถียนของเขา โซ่ตรวนสุดท้ายที่ผูกมัดเวทีตันเถียนไปสู่ขั้นวิญญาณแรกเริ่มนั้นกำลังขยายตัวอยู่ครู่หนึ่ง และมีสัญญาณจางๆของการทะลวงแดน เราเพิ่งได้รับการโจมตีที่รุนแรงและพันธนาการก็เริ่มคลายตัว หยางเฉินรู้สึกตื่นเต้นในใจของเขาโดยไม่คาดคิด มีสัญญาณของการคลายตัวในสถานการณ์นี้ โดยไม่มีเวลาคิดหยางเฉินก็นั่งขัดสมาธิทันทีและเปิดใช้งานทักษะเทพเจ้าสงคราม หมาชาวรีบปกป้องเขา บูม อย่างไรก็ตามก่อนที่หยางเฉินจะฝึกฝนได้เป็นเวลานาน พื้นก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและด้วยเสียงที่ดังจนหูหนวกร่างอีกร่างหนึ่งก็รีบพุ่งออกมาจากซากปรักหักพัง และร่างนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากราชาหมาป่า ราชาหมาป่ามองดูซากปรักหักพังตรงหน้าเขา ความโกรธของเขาพุ่งถึงจุดสูงสุด หมาป่ากระหายเลือดนอนหลับอยู่ที่นี่มานับพันปีแล้ว กองกำลังเล็กๆก่อนหน้านี้ได้ปกป้องสถานที่แห่งนี้ และยังมีผู้คนมาสักการะในบริเวณใกล้เคียงทุกวัน ราวกับว่านี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง แต่สิ่งที่ราชาหมาป่าไม่คาดคิดก็คือไม่นานหลังจากที่พวกเขาตื่นขึ้นมา ค่ายหลักของชนเผ่าหมาป่าที่กระหายเลือดก็ถูกหยางเฉินทำลาย และแม้แต่พระราชวังใต้ดินขนาดใหญ่ก็ถูกทำลาย ไอ้หนูแม้ว่าฉันจะตายแต่ฉันก็จะไม่ปล่อยแกไว้อย่างแน่นอน ราชาหมาป่าจ้องไปที่หยางเฉินด้วยสายตาที่น่ากลัวและข่มขู่ด้วยอาการที่ขบฟัน ทันใดนั้นมันก็กลายเป็นเงาดำและพุ่งเข้าหาหยางเฉินทันทีโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า เมื่อพูดถึงหยางเฉินกรงเล็บอันแหลมคมของมันจับหน้าอกของหยางเฉินได้อย่างแม่นยำ หยางเฉินเพียงแต่รู้สึกราวกับว่าอากาศรอบตัวเขาถูกดูดออกไป ไม่ว่าการฝึกฝนของเขาจะอ่อนแอแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในขณะนี้ เห็นได้ชัดว่าคราวนี้ราชาหมาป่าได้ใช้ท่าสังหารอย่างโหดร้าย หยางเฉินไม่ได้หลบเขาแค่ส่งพลังสายหนึ่งมาปิดกั้นไว้ตรงหน้าอกของเขา ท้ายที่สุดแล้วร่างกายของเขาก็ไม่ได้อ่อนแอ ในเวลาเดียวกันดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมือของหยางเฉินก็โจมตีอย่างแรงไปที่กรงเล็บอันแหลมคมของราชาหมาป่า ติง ดาบบุตรแห่งสวรรค์ฟาดเข้าที่กรงเล็บอันแหลมคมของราชาหมาป่าอย่างมั่นคง และดาบบุตรแห่งสวรรค์ก็สั่นสะเทือนมากจนทำให้เกิดเสียงที่คมชัด เหมือนกับการชนกันของเหล็กสองชิ้น หยางเฉินรู้สึกเพียงว่ามือที่ถือดาบบุตรแห่งสวรรค์และแขนทั้งแขนของเขาชาไปหมดเพราะความตกใจ ใบหน้าของหยางเฉินดูเคร่งขรึมมาก เขาไม่คาดคิดว่ากรงเล็บอันแหลมคมของราชาหมาป่าจะมีพลังมหาศาลเช่นนี้ ในเวลาเดียวกันราชาหมาป่าก็ตกตะลึงกับพลังอันน่าสะพรึงกลัวของดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมือของหยางเฉินในเวลานี้ กรงเล็บอันแหลมคมของมันเกือบจะมีพลังในการสร้างโลก ราวกับว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ต้านทานกรงเล็บอันแหลมคมของมันได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ดาบบุตรแห่งสวรรค์ถูกฟาด แทนที่จะถูกหักออกเป็นชิ้นๆตามที่เขาจินตนาการเล็บอันแหลมคมยาว1 เมตรของมันก็ถูกตัดออกโดยตรงจนถึงโคน ไอ้หนูแกทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ ราชาหมาป่าพูดอย่างเย็นชาและหรี่ตาเป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นทันทีหยางเฉินเห็นว่าเล็บแหลมคมของราชาหมาป่าที่ถูกตัดออกนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หยางเฉินตกใจมากที่สุด สิ่งที่ทำให้หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างคือการเปลี่ยนแปลงในตัวราชาหมาป่าในขณะนี้ บทที่ 3164 หมาชาวที่อยู่ด้านข้างตะลึงแล้ว การบีบบังคับจากราชาหมาป่าทำให้ขาของเขารู้สึกอ่อนแอ หยางเฉินยังมีกำลังใจและจ้องมองไปที่ราชาหมาป่าอย่างแน่วแน่ ไม่กล้าที่จะประมาท หลังจากที่เล็บของราชาหมาป่าฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหมอกสีดำก็ปกคลุมร่างของราชาหมาป่าในไม่ช้า ชายอีกสองคนที่เหมือนกับราชาหมาป่าก็ปรากฏตัวขึ้นจากร่างของราชาหมาป่า ก่อนที่หยางเฉินจะสามารถตอบสนองได้ ราชาหมาป่าและชายสองคนที่เหมือนกันก็หมุนตัวอย่างรวดเร็ว ในท้ายที่สุดราชาหมาป่าทั้งสามก็ปรากฏตัวต่อหน้าหยางเฉิน ออร่าของแต่ละคนก็น่ากลัวไม่แพ้กัน พี่เฉินนี่รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ หมาชาวอดไม่ได้ที่จะเตือนหยางเฉินด้วยเสียงต่ำ แม้ว่าหยางเฉินและหมาชาวจะเคยเห็นสิ่งต่างๆเช่นโคลนนิ่งมาแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของร่างโคลนก่อนหน้านี้หลังจากการแยกจากกันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับร่างดั้งเดิม ทว่าหลังจากที่ร่างโคลนของราชาหมาป่าที่อยู่ตรงหน้าพวกเขากลายเป็นราชาหมาป่าทั้งสามตัว ความแข็งแกร่งของพวกมันก็ไม่ได้ลดลงเลย แต่ยังคงทรงพลังเท่าเดิม แม้ว่าการแจ้งเตือนของหมาชาวจะต่ำมากแต่ราชาหมาป่าผู้มีประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมมากก็ยังได้ยินอยู่ ราชาหมาป่าหัวเราะแปลกๆออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า อยากหนีเหรอ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หยางเฉินขมวดคิ้วในเวลานี้ สิ่งที่ทำให้หยางเฉินประหลาดใจมากที่สุดก็คือเมื่อราชาหมาป่าพูด ร่างโคลนทั้งสองก็พูดพร้อมกันด้วย หากสามารถแยกแยะร่างที่แท้จริงของราชาหมาป่าได้ ตราบใดที่ร่างที่แท้จริงถูกฆ่า ร่างโคลนอีกสองตัวก็สามารถกำจัดได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าในตอนนี้หยางเฉินไม่สามารถแยกแยะราชาหมาป่าได้เลย หยางเฉินตะคอกอย่างเย็นชา ในกรณีนี้เราทำได้เพียงฆ่าพวกมันทั้งหมด ราชาหมาป่าเยาะเย้ยเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ ช่างเป็นคนที่หยิ่งผยองมาก ทันใดนั้นราชาหมาป่าสามตัวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันก็ยืนอยู่ในสามเหลี่ยม ทักษะเริ่มทำงาน เมื่อเห็นสิ่งนี้หยางเฉินก็จ้องไปที่ราชาหมาป่าทั้งสามและรีบเตือนหมาชาวว่านายควรออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดและกลับไปตามถนนสายเดิม ไม่ควรมีมนุษย์หมาป่าอยู่บนถนนสายเดิม หยางเฉินพูดแล้วเอาบางอย่างเป็นเศษกระจกออกจากแหวนของจักรพรรดิหลังจากมอบมันให้หมาชาวแล้วหยางเฉินก็พูดต่อ สิ่งนี้สามารถเปล่งแสงได้ในช่วงเวลาสั้นๆนายสามารถใช้มันในสถานที่ที่มีหมอกหนา สิ่งนี้แทบจะไม่เคยนำมาใช้และควรช่วยให้นายมองเห็นระยะทางได้หลายสิบเมตร หยางเฉินวัตถุอาถรรพ์นี้ถูกนำมาจากสำนักเซอร์นอตัน และตอนนี้มันถูกส่งโดยตรงไปยังหมาชาวเพื่อหลบหนี หมาชาวถือวัตถุอาถรรพ์ด้วยสีหน้าต่อต้าน เขารู้ดีว่าหยางเฉินสามารถออกคำสั่งให้เขาได้ในเวลานี้ และรู้ว่าสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอยู่นอกเหนือการควบคุมของหยางเฉิน หมาชาวพูดอย่างหนักแน่น พี่เฉินถ้าผมไม่จากไปเราจะตายไปด้วยกันผมจะไม่ทิ้งพี่ เห็นได้ชัดว่าหมาชาวทำใจไม่ได้ที่จะหนีเพื่อเอาชีวิตรอดเพียงลำพัง เมื่อหยางเฉินเห็นว่าหมาชาวไม่ต้องการจากไป เขาก็กังวลทันทีและตะโกนเสียงดัง ออกไปเร็วๆ รีบบอกข่าวนี้แก่ผู้อาวุโสใหญ่ทันที คนเหล่านั้นก่อนหน้านี้อาจจะไม่สามารถรอดชีวิตกลับไปได้ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับนาย ถ้าทุกคนตายที่นี่สัตว์ร้ายตัวนี้จะทำลายทั้งจิ่วโจวอย่างแน่นอน ดวงตาของหมาชาวเปลี่ยนเป็นสีแดงและตะโกน ผมไม่ไป หยางเฉินถอนหายใจ นายคิดอย่างไร นายช่วยฟังฉันได้ไหม ทันทีที่หยางเฉินพูดจบราชาหมาป่าทั้งสามก็หมุนวนทักษะของพวกเขาจนถึงขีดสุดแล้วรีบพุ่งเข้าหาคนทั้งสองทันที บทที่ 3165 หยางเฉินดูเคร่งขรึมในขณะที่เขาปล่อยการโจมตีอันทรงพลังใส่ราชาหมาป่าทั้งสามที่อยู่ตรงหน้าเขา ในเวลาเดียวกันเขาก็ตะโกนเสียงดัง ไปเร็ว ไปเร็ว ก่อนหน้านี้ความแข็งแกร่งของราชาหมาป่าไม่แตกต่างจากหยางเฉินมากนัก ตอนนี้มีราชาหมาป่าที่ทรงพลังพอๆกันเพิ่มมาอีก2ตัวแล้วหยางเฉินไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะจัดการกับหมาป่าทั้ง3ตัวได้หรือไม่ หมาชาวดูไม่เต็มใจเขาเป็นห่วงหยางเฉินมากแต่เขาไม่อยากให้หยางเฉินเสียสมาธิ ในที่สุดเขาก็กัดฟันและทำได้เพียงหันหลังกลับและจากไป ผมจะไปแล้วนะ ดวงตาของหมาชาวแดงก่ำทันทีที่เขาหันกลับมาเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป และน้ำตาสองสายของลูกผู้ชายก็หลั่งออกมาทันที บู มนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าหยางเฉินราวกับสายฟ้าแลบ ปล่อยเสียงหอนของหมาป่าที่แสบแก้วหูและรุนแรงออกมา และเหวี่ยงกรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่งไปที่หยางเฉินอย่างรวดเร็ว อากาศโดยรอบถูกแยกออกเป็นชิ้นๆในทันทีทำให้เกิดเสียงแหวกอากาศที่รุนแรง หยางเฉินโบกดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมือของเขาอย่างสิ้นหวัง และวิถีบู๊ของเขาก็มาถึงจุดสูงสุด เกือบทั้งร่างของหยางเฉินเต็มไปด้วยฟ้าร้องและสายฟ้า แม้ว่าราชาหมาป่าจะกลายเป็นราชาหมาป่าทั้งสามตัว แต่ร่างทั้งสามก็มองดูหยางเฉินด้วยความกลัวและไม่กล้าที่จะประมาทเลยแม้แต่น้อย หากไม่มีหมาชาวอยู่รอบๆเขาหยางเฉินก็ไม่มีอะไรต้องกังวลและมุ่งความสนใจไปที่การจัดการกับราชาหมาป่าที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียว ยิ่งเขาต่อสู้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งกล้าหาญมากขึ้นเท่านั้น ดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมือของเขารีบตัดเล็บยาวของราชาหมาป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อเล็บของราชาหมาป่างอกขึ้นมาใหม่ หยางเฉินก็หันกลับมาและรีบตัดเล็บอันแหลมคมของราชาหมาป่าตัวอื่นออกอีกที แม้ว่าเล็บของหมาป่าทั้งสามตัวจะสามารถงอกใหม่ได้หลังจากถูกสับออกไป แต่หยางเฉินก็ค้นพบว่าเมื่อจำนวนครั้งเพิ่มขึ้น ความเร็วในการงอกใหม่ของมันก็ช้าลงเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะงอกใหม่อย่างไม่มีกำหนด หยางเฉินแอบเดาอยู่ในใจว่าตราบใดที่เขาสับมันออกอีกสักสองสามครั้ง มันก็จะไม่สามารถงอกใหม่ได้อย่างแน่นอน ตูม เมื่อเล็บอันแหลมคมของราชาหมาป่าทั้งสามถูกสับออกและพวกมันก็ไม่มีเวลาที่จะงอกใหม่ หยางเฉินก็รีบวิ่งไปข้างหน้าและต่อยราชาหมาป่าตัวหนึ่งอย่างแรงที่หน้าอกทันที ดูเหมือนเป็นหมัดธรรมดาแต่หมัดนี้มีพลังในการทำลายล้าง และราชาหมาป่าที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกชกเข้าที่หน้าอกโดยตรง หน้าอกของราชาหมาป่าเป็นรูและบินไปข้างหลังอย่างรวดเร็ว และรูในอกของเขาก็ค่อยๆฟื้นตัว หยางเฉินไม่หยุดเลยเขาหลีกเลี่ยงราชาหมาป่าอีกสองตัวที่อยู่รอบตัวเขาอย่างชาญฉลาด และไล่ตามราชาหมาป่าที่ถูกต่อยออกไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันหยางเฉินได้รับสายฟ้าฟาดบนฝ่ามือของเขาแล้ว หลังจากวิ่งไปต่อหน้าราชาหมาป่า เขาก็ฟาดมันไปที่หัวของราชาหมาป่าโดยตรงด้วยสายฟ้าในมือของเขา เปรี้ยง ฟ้าร้องและฟ้าผ่าก็ผ่าศีรษะของราชาหมาป่า ลึกไปจนสุดรูใหญ่ที่หน้าอกและในที่สุดก็เข้าไปในร่างของราชาหมาป่า อาร์คราชาหมาป่าเพิ่งลุกขึ้นและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับหยางเฉินที่อยู่ตรงหน้า แต่กลับได้รับความเสียหายจากสายฟ้าและกระตุกไปทั้งตัว มันล้มลงกับพื้นอีกครั้งพยายามดิ้นรนและคร่ำครวญอย่างสิ้นหวัง กรงเล็บหมาป่าคู่หนึ่งข่วนออกมาที่พื้นกลายเป็นร่องลึกจำนวนนับไม่ถ้วนบนพื้น ราชาหมาป่าอีกสองตัวมีดวงตารูปสามเหลี่ยมประสานกันแน่น ในไม่ช้าฟ้าร้องและฟ้าผ่าก็ปกคลุมราชาหมาป่าไว้อย่างสมบูรณ์ และกลืนกินมันอย่างบ้าคลั่งและเสียงร้องโหยหวนของราชาหมาป่าก็น้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเสียงครวญครางของราชาหมาป่าหายไป ราชาหมาป่าที่เดิมดิ้นรนอยู่บนพื้นก็กลายเป็นเถ้าถ่านสีดำแล้ว มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น หยางเฉินแค่นเสียงอย่างเย็นชาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจ ในขณะนี้ราชาหมาป่าอีกสองตัวก็มาถึงต่อหน้าหยางเฉินโดยไม่ลังเลใจ หยางเฉินยกหมัดอันทรงพลังของเขาขึ้นและโจมตีกระบาลของราชาหมาป่าตัวหนึ่งอย่างแรง ตูม ในเวลาเดียวกันเขาก็ถูกราชาหมาป่าทั้งสองตัวโจมตีพร้อมกันไปทางซ้ายและขวา และกรงเล็บหมาป่าอันแหลมคมก็เจาะเข้าไปในเนื้อเอวของเขาโดยตรง บทที่ 3166 หยางเฉินรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเขา เขาเคยรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้มาก่อนแล้ว ไสหัวไป ดวงตาของหยางเฉินเปลี่ยนเป็นสีแดง และเขาก็คำรามด้วยความโกรธเขาเหวี่ยงดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมืออีกข้างหนึ่งและตัดหัวของราชาหมาป่าตัวหนึ่งออกทันที เพราะในอดีตแม้ว่ามนุษย์หมาป่าเหล่านั้นจะถูกตัดหัว พวกเขาก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่เพื่อต่อสู้ต่อไปได้ ดังนั้นดาบบุตรแห่งสวรรค์ในมือของหยางเฉินจึงไม่หยุดเลย และเขาก็เหวี่ยงมันอย่างรวดเร็วไปที่ราชาหมาป่า การเหวี่ยงดาบแต่ละครั้งคือโจมตีจุดสำคัญ หมัดในมืออีกข้างกำแน่นและก็ทุบใส่ราชาหมาป่าอีกตัวอย่างบ้าคลั่ง ตูมตูม ในไม่ช้าร่างของราชาหมาป่าที่ถูกหยางเฉินทุบก็ระเบิดเสียงดัง กลายเป็นหมอกสีดำและสลายไป เห็นได้ชัดว่าราชาหมาป่าตัวนี้เป็นร่างโคลน แม้ว่าเมื่อก่อนมันจะดูแข็งแกร่งมากแต่ในความเป็นจริงมันยังไม่สามารถต้านทานฟ้าร้องและสายฟ้าในมือของหยางเฉินได้ และราชาหมาป่าอีกตัวที่ถูกหยางเฉินฟันอย่างบ้าคลั่งด้วยดาบบุตรแห่งสวรรค์ก็คือราชาหมาป่าตัวจริง ในเวลานี้แม้ว่าร่างของราชาหมาป่าจะถูกหยางเฉินฟันเป็นชิ้นๆแต่มันก็ยังสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ถึงทีแกแล้ว หยางเฉินเฉือนกรงเล็บของราชาหมาป่าที่ยังคงเกาะอยู่ที่เอวของเขาด้วยดาบ เขาเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดสาหัสในร่างกายของเขา และไล่ตามอีกฝ่ายไปพร้อมกับฟ้าร้องและสายฟ้าบนฝ่ามือของเขา ในขณะนี้หยางเฉินรู้สึกว่าสัญญาณของการคลายพันธนาการในจุดตันเถียนของเขานั้นชัดเจนยิ่งขึ้น คาดว่าหากเขาต่อสู้อย่างแข็งขันต่อไปสัก 2-3 นาที เขาจะสามารถทะลวงผ่านด่านตันเถียนได้โดยตรงและเข้าสู่ระดับวิญญาณแรกเริ่ม ทันใดนั้นดวงตาของหยางเฉินเต็มไปด้วยแสงอันร้อนแรง และทั้งตัวตนก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หยางเฉินชัดเจนมากว่าเมื่อเขาฝ่าฟันไปได้สำเร็จเขาจะมีพลังที่จะสังหารราชาหมาป่าได้ในทันที และเขาจะยังคงมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับปรมาจารย์บูโบราณที่ทรงพลังซึ่งกำลังจะปรากฏตัวในอนาคต อย่างไรก็ตามคราวนี้ราชาหมาป่าไม่รักการต่อสู้อีกต่อไป ดูเหมือนว่าหยางเฉินจะกล้าหาญมากขึ้นในขณะที่เขาต่อสู้ ราชาหมาป่าจึงหันหลังกลับและส่ายเกียร์หมาวิ่งหนีไป หยางเฉินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและไล่ตามออกไปทันทีเขาไม่อยากพลาดโอกาสนี้ที่จะฝ่าฟันไปได้ เมื่อเขาพลาดไปแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรเขาจะสามารถฝ่าฟันไปได้อีก ในขณะนี้จู่ๆก็มีร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากด้านข้าง กวัดแกว่งดาบอาถรรพ์และยืนอยู่ตรงหน้าราชาหมาป่า แสงดาบแพรวๆในขณะที่ราชาหมาป่ามุ่งความสนใจไปที่การวิ่งหนีเท่านั้น โดยไม่คาดหวังว่าจะมีใครมาปรากฏตัวแต่เมื่อมันตอบสนองมันก็โจมตีคนที่ขวางทางอยู่ตรงหน้าอย่างรวดเร็ว แม้ว่าราชาหมาป่าจะตบคนที่อยู่ตรงหน้ามันออกไป แต่ในขณะเดียวกันขาของมันก็ถูกตัดออกโดยคนที่ขวางทางไว้เมื่อกี้ และร่างของมันก็ตีลังกาล้มลงกับพื้นโดยตรง ในเวลานี้หยางเฉินรีบวิ่งเข้าไปตบราชาหมาป่าอย่างแรง ปัง เกือบจะในทันทีร่างของราชาหมาป่าก็กลายเป็นหมอกสีดำและแยกย้ายกันไป ราชาหมาป่าตัวนี้เป็นตัวปลอมงั้นหรือ แล้วผู้ที่ถูกฆ่าก่อนคือราชาหมาป่าตัวจริงไม่ใช่เหรอ เมื่อมองไปที่ราชาหมาป่าที่ถูกฆ่าตายทันที หยางเฉินก็รู้สึกสับสน อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นร่างที่เพิ่งถูกราชาหมาป่าตบออกไปหยางเฉินก็ไม่มีเวลาคิดมากเกินไปและรีบวิ่งไป ปรากฏว่าเป็นหมาชาวที่ปรากฏตัวขึ้นและตัดขาของราชาหมาป่าออก หมาชาวซ่อนตัวอยู่ในความมืดพร้อมที่จะรีบออกไปช่วยหยางเฉินทุกครั้งที่พลาดพลั้ง ต่อมาเมื่อเขาเห็นราชาหมาป่าทั้งสองถูกหยางเฉินสังหาร เขาก็โล่งใจ ดังนั้นเมื่อราชาหมาป่าตัวสุดท้ายหนีไปได้ เขาก็รีบวิ่งออกไปหยุดมันทันที หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากหยางเฉินแล้ว หมาชาวก็ถอนหายใจอย่างตื่นเต้น ในที่สุดสัตว์ร้ายเหล่านี้ก็ถูกทำลายไม่เช่นนั้นพวกมันจะนำภัยพิบัติครั้งใหญ่มาสู่โลกนี้ อย่างไรก็ตามหยางเฉินก็ส่ายหัวด้วยสีหน้าไม่สบายใจ และเขายังคงเคร่งขรึม มีบางอย่างผิดปกติ บทที่ 3167 หมาชาวถามโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างควรจะดีใช่ไหมท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ราชาหมาป่าก็ถูกจัดการแล้ว ฉันเห็นด้วยตาตัวเองว่าสัตว์ร้ายถูกฆ่าด้วยการตบของพี่เฉิน หยางเฉินส่ายหัวเขารู้สึกว่ายังมีบรรยากาศที่อันตรายในอากาศที่นี่ สำหรับสิ่งที่ผิดปกติหยางเฉินไม่สามารถบอกได้ในขณะนี้ ในท้ายที่สุดหยางเฉินไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไป และเผยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบ เขาเพียงแต่คิดว่าตัวเองอาจจะระมัดระวังมากเกินไป ต่อมาหยางเฉินพาหมาชาวไปค้นหาในเมืองเล็กๆอื่นๆที่มีกองกำลังเล็กๆนี้นอกเหนือจากซากศพเน่าเปื่อยที่ถูกเผ่าหมาป่ากระหายเลือดสังหารแล้ว ยังไม่พบร่องรอยของมนุษย์หมาป่าตัวอื่นเลย เห็นได้ชัดว่าชนเผ่าหมาป่าที่กระหายเลือดทั้งหมดถูกหยางเฉินกวาดล้างไปหมดแล้ว ทั้งสองจึงกลับมาทางเดียวกันทันทีและมุ่งหน้าไปยังจิ่วโจว อีกด้านณขณะนี้ในส่วนของประเทศที่สวยงามมีอาคารสไตล์คลาสสิกสีขาวในห้องประชุมขนาดใหญ่ ชายและหญิงผิวคล้ำหลายคนในชุดสูทและเนคไท เช่นเดียวกับชายและหญิงผิวขาวบางคนในชุดสูทและเนคไท ดูเหมือนจะกำลังพูดคุยอะไรบางอย่าง ชายชราผมขาวหัวโล้นคนหนึ่งนั่งอยู่ที่หัวโต๊ะด้วยรอยยิ้มอันชั่วร้ายกล่าวกับคนอื่นๆว่า ปฏิบัติการทำลายท้องฟ้าครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก จิ่วโจวได้ส่งผู้แข็งแกร่งหลายกลุ่มไป สู่กองกำลังเล็กๆนั้นและพวกมันทั้งหมดก็หายไป ชนเผ่าหมาป่ากระหายเลือดที่หลับไหลมานับพันปีสามารถทำลายโลกนี้ได้ หลังจากจิ่วโจวถูกกำจัดกองกำลังที่สวยงามของเราก็จะกลายเป็นเจ้าแห่งโลกนี้ทันที กลุ่มผู้นำประเทศที่สวยงามและทรงพลังในชุดสูทและรองเท้าหนังต่างแสดงสีหน้าภาคภูมิใจ หลังจากที่ได้ยินข่าวเห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้มีความทะเยอทะยานมากและต้องการครอบครองดาวดวงนี้ทั้งหมด แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือปฏิบัติการทำลายท้องฟ้าล้มเหลวไปแล้ว และหมาป่ากระหายเลือดที่น่ากลัวเหล่านั้นก็ถูกทำลายโดยกลุ่มของหยางเฉินแล้ว ในด้านของหยางเฉินเขารีบกลับไปที่จิ่วโจวพร้อมกับหมาชาว อย่างไรก็ตามทั้งสองคนเดินเป็นเวลานานโดยไม่ถึงเมืองเล็กๆที่พวกเขาสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ผ่านไปหลายวันแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอ ดูเหมือนเราจะหลงทางแล้วเราเคยมาที่นี่ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งแล้ว และนี่ก็เป็นวันที่8แล้ว อีกครั้งหนึ่งที่เขามาถึงสถานที่ที่คุ้นเคยมาก หยางเฉินพูดกับหมาชาวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ในช่วงเวลาทั้งหมดนี้เมืองทั้งหมดมืดแต่หยางเฉินยังคงใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา และใช้วัตถุอาถรรพ์ที่เขานำมาจากสำนักเสินตันเพื่อส่องสว่าง แต่พวกเขาไม่สามารถค้นหาเส้นทางที่ถูกต้องได้ หยางเฉินนับเวลาทุกวันและตอนนี้ก็เป็นวันที่8แล้วพวกเขามาที่เดียวกันมากกว่า10 ครั้ง ซึ่งทำให้เขารู้สึกแปลกมากขึ้นเกี่ยวกับสถานที่นี้ แม้ว่าทั้งสองคนจะเดินเป็นเส้นตรงไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่พวกเขาก็จะกลับมายังสถานที่แห่งนี้ ในเวลานี้หมาชาวก็กังวลมากเช่นกันหลังจากที่มาถึงที่นี่หลายสิบครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หัวใจของเขากำลังจะพังทลายและร่างกายของเขาก็เหนื่อยล้ามาก หมาชาวถามว่าราชาหมาป่าถูกกำจัดแล้วแต่สถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่น่ากลัวยิ่งกว่าราชาหมาป่าที่ซ่อนอยู่ในกองกำลังขนาดเล็กนี้อีก หยางเฉินผงกหัวทันที